Machine Winner นะครับ ก็สวัสดีคนที่กำลังดูคลิปผมอยู่นะครับนะ
ใช่ครับผมช่อง Machine Winner นะครับ แล้วเราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับผมนี่ครับเราใช้ปืนอันนี้นะดูนะใช้ปืนอันนี้
ตอนนี้ผมได้เอ้ยนิวเคลียร์
นิวเคลียร์คุณดู
ดูคนดูคนดู
นิวเคลียร์นะ
ผมแอบยังไงไม่รู้ผมแอบผมโอ้
อย่าปักเอาเลย ดูแต่ผมอยู่คนละฝั่ง Machine
ยอย่าอย่าอย่าต้นกล้า
อันนี้ครับทางฝั่ง Machine ก็อัดคลิปเหมือนกันนะครับผม แล้วใครที่มาดูคลิปผมอยู่นี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามเฮ้ยกด อะไรวะ กดไลค์กดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อย่าลืมกดกันนะทุกคน
อุ้ย
โอ้โหโดนนะ ไอ้แม็กมันแก้แค้นนะคนดูนะ ได้ได้เจอไม่รู้ซะแล้วผมเป็นตัวเทพแห่งประเด็น ผมยิงหมดอ่ะผมผ่านเลยอ่ะผม เฮ้ยระเบิด โดนระเบิดนะคนดู โอ้โห ครับก็อย่าลืมไปดูคลิปผมด้วยนะคลิปหลายๆคลิปเลยนะไม่ใช่แค่คลิปนี้นะคนดู
โกด เอ้า
ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์แล้วก็ขอมาได้นะคนดูแต่ว่าอาจจะ แบบ อาจจะทำอาจจะ อะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างมันนะช่างมันนะคนดูโอ้โหเกมจบก่อนนะคนดู ไม่น่า
คนดูเมื่อกี้ถ้าใครกำลังดูคลิปผมเลยนะผมแกล้งผมยิงต้นกล้าตลอดต้นกล้าไม่เคยฆ่าผมเลย
ผมไม่เห็นอ่ะผมไม่เห็นอ่ะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับช่อง Machine Winner นะครับผม
แม่เขียนภาษาอังกฤษนะครับนะ
ช่องนี้เขาดีนะ ตัดต่อคลิป
เขียนภาษาอังกฤษว่า
แล้วเดี๋ยวผมแปะ
machine แล้วก็
แล้ว
จุดแล้วก็ winner ครับนะ
ครับผมเดี๋ยวแปะ
เฮ้ยต้นกล้าอยู่ทีมเดียวกัน
ช่องให้
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ทีมเดียวกันว่ะสวยเลยดิอยู่ทีมเดียวกันกับแม็กนะ
อู้ อันก็ตาย
จริงนะมั่วโอ้ เนี่ยทุกคนผมฝีมือตกอย่างแรงอ่ะฝีมือตกอย่างแรงเลยคุณดู
ผมเริ่มเซียนละ
แต่ก่อนเล่นเก่งนะแต่ก่อนผมเล่นเก่งนะของโม้หน่อยขออวดหน่อย
ผมเริ่ม อุ้ย แต่ตอนเนี้ย
โอ้โดนหักคอ
ไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ
โดนหักคอจากข้างหลัง
ไม่ชอบด่านนี้เลยอ่ะ ฆ่าได้หนึ่ง
โอ้โหคนดูเขาเล่นหลัง
ฆ่าได้หนึ่งฆ่าได้สอง
แต่ผมไม่ชอบ ไม่ชอบไอ้พวกเล่นหลัง
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
ปืนอะไรอะยิงนัดเดียวตายคุณดูโคตรโหด โคตรโหดกระบอกนี้อ่ะ
ตาย
ตายแตกครับคนดูเอ้ยแตกครับคนดู สวยพี่สวยพี่โอ้โห จับไม่จุก
อุ้ย
ไม่อยู่แล้วดู
อุ้ย
อันนี้คือภาษาบ้าน
อุ้ย อุ้ย
เป็นภาษาคนกล้าเรียน
ต้นกล้าดูดิเราเก็บเรียบเลย6ตัว
ผมเก็บไป7ตัว เก็บไป7ตัว มามองดูดีๆ
มาดิโอ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้ยโดนลุม5ตัว
อ้าวอ้าว ใช้ไรเฟิลด้วยนะ ไรเฟิลด้วยนะทุกคน เขายิงหัวผมด้วย
อ้า
เวลาเล่นแบบอะไรอีกก็ขอกันมาได้นะเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะคุณดูนะ
อุ้ยต้นกล้า
เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำคลิปของเล่นเกมอื่นแล้วนะไม่ใช่ Roblox อย่างเดียวแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มเล่นเกมอื่นแล้วน่าจะพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้น่าจะถ่ายคลิปเล่นเกมอื่นแต่ไม่บอกนะว่าเกมอะไรนะ
ใช่ใช่เป็นสะพ้าย
ใช่ครับครับ ครับ
อุ้ยโอ้ยยิงทีเดียวตาย
โอ้โหอยู่กันเป็นเบื่ออยู่กันเป็นเบื่อ มาดิผมเล่นปืนระเบิดแล้วคนดู
ผมอันดับ 3นะ
ของดีอ่ะ นี่คนดู แล้วผมก็ตายโอ้โหไอ้หวะ
ทำไงดีอ่ะโอ้
ของดีจะตาย
มรีโหลดกระสุนอยู่อ่ะโอ้
ใจโอ้ ยาคนดูครับ
กล้าเดี๋ยวจัดการข้างบนให้
อย่างโหดอย่าง ยิงไอ้ตัวข้างบนได้หน่อย
เอ้ยเอ้ยไอ้ก้าเราเก็บ4อ่ะ <laughs> เออ
มันยิงตัวข้างบนอ่ะมันเห่อะมันห้าวโอ้โหยิงโดนซะงั้น
ได้เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวจัดการให้มันกระโดดลงมาแล้วมา
เอ้ยตัวข้างบนตัวข้างบน แหลกแหลกมากเลยคนดูตอนนี้ผมแหลกมากผมค้างมากเลยคนดู เมื่อกี้
ตอนนี้ผมก็
โอ้โห
โอ้เรียบร้อยตัวทองตายแล้วครับโอ้ยโอ้มันเล่นหลัง
แม่งเล่นหลังไอ้ตัวหลัง เออใช่มันเล่นหลังไอ้ตัวเบคอนน่ะ กินอ่ะดูอ่ะโอ้โหโดนแย่คนดูเอ้
เล่นหลังไอ้ก้าโดนเล่นหลัง
ย เฮ้ย
เรียบร้อยเก็บ 2 เอ้ยเก็บ
มันตั้งอ่ะมันตั้งอ่ะ ตั้งอ่ะ
3โคตรตึงผมเก็บ 3มาท่านผู้ชม
ตั้ง ผมเก็บ18แล้วอ่ะคนดู
เก็บ3ของจริงไอ้น้องดูท่านผู้ชม
เจอแล้ว เจอแล้วยิง เจอแล้วยิง
ดูผมโหดให้ไหน
เจอแล้วนำดูแล้วนำเอาไปใช้โอ้โหถ้าใครอยากเล่นตามนะครับผมเดี๋ยวหน้าปกคลิปก็มีอยู่นะ
โอ้ ยเก็บ4เก็บ 5เฮ้ย
หน้าปกคลิป โอ้นี่ครับมา
ผมอันดับ1อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นข้างบนไหมผมอันดับ 1อ่ะ
โอ้ย ผมแนะนำนะอย่าถ้าใครเป็นสายซุ่มยิงก็ซุ่มยิงได้ผมไม่ได้ว่าแต่ว่า
ถ้าใครเป็นสายซุ่มยิงอ่ะก็แค่ซื้อ
ถ้าใครสายปืนกลแนะนำ
sniper แค่นั้นแหละค่ะผู้ชม
ใช่ครับแต่ถ้าใครแบบชอบเล่นปืนกลนะผมแนะนำว่าอย่าซุ่มยิงนะอย่าแอบยิงนะคนดูผมแนะนำเลยวิ่งใส่อย่างเดียวเลยคนดูมัน
ใช่ใช่
จะมันได้เยอะ วิ่งใส่อย่างเดียวโอ้โห
เนี่ ยก็จะเหมือนต้นกล้าที่ได้คิวเยอะเหมือนผมด้วย
ใช่แล้วแมชชีนก็ตามสูตรมาติดๆเลย
โอ้ยโอ้ยโดนยิงอ่ะ
ปืนระเบิดดีมากเลยนะคนดูแนะนำนะ
แนะนำเหมือนกันปืนอันนี้ดีมาก
แต่ ว่ามันต้องรอ ดาว
ไม่รู้ปืนอะไรปืนโคตรดี
ระเบิดมันต้องรอกูดาวนะคนดู
ปืนผมแบบรัวๆเลยอ่ะเนี่ยแล้วรัวๆเลยอ่ะเนี่ยยิงรัวๆเลยอ่ะไม่ให้ผุดไม่เกิดอ่ะ
โอ้ย
ปืนนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะถ้าใครอยากใช้ปืนเล็กนะ
ใช่ครับถ้าใครอยากใช้ปืนเล็กนะมันมีปืนพกให้ซื้ออยู่นะคนดูแต่ติดที่ว่าตังจะพอกันไหม เป็นการยิงแบบเทอร์โบครับเทอร์โบ
ร้อย
เรียบร้อยครับ เก็บยับเลยวันนี้
ผมว่าอันนี้ผมเป็นอันดับสองว่ะอุ้ย
และเป็นระดับสองไง
ไม่หมายถึงตาเนี่ยอุ้ยโอ้อีนี่
โอ้ย แต่ว่าการที่เราวิ่งเข้าใส่ศัตรูอ่ะ
อุ้ย
มันก็เราก็จะตายบ่อยมากเลย
โอ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนท่านผู้ชมเห็นไหม
เราก็เกิดใหม่ได้เพราะมันคือเกมมันไม่ใช่ชีวิต แต่ชีวิตจริงนะอย่าสรรหานะคุณดูอย่าสรรหาวิ่งใส่คน
อุ้ย
ไม่งั้น
ผมจะตามติดต้นกล้าได้แล้วเพราะถ้า
อันนี้ เกิดไปเกิดไปเกิดไปเกิดใหม่เรื่อยๆเราไม่กลัวเพราะเราเกิดใหม่ได้โอ้ย
เฮ้ยถ้าผู้ชมดูดิผมจะตามติดต้นกล้าแล้วละ
ใช่เขาจะตามติดผมแล้วเขาแบบเจ็บสี่เขาสูสีมากเขาตามตูดผมมาเลย โอ้ผมว่าจะตายไงเลยคิวไม่ค่อยได้
โอ้ยผมตายเหมือนกันคุณต้นกล้าโอ้
เร็วเร็ว
เอาตรงๆนะมันชอบเล่นหลัง
กระโดดไปเพื่อ โอ้โหแล้วเกมแรกอะไรตอนนี้โอ้โหโดนเลย
เอาตรงๆนะมัน
โดนเลย
เอาตรงๆนะมันชอบเล่นหลัง
ใช่พวกฝั่งนู้นชอบเล่นหลังเว้ย
เล่นหลังอ๋อเล่นหลังอ๋อเล่นหลังอ๋อกระสุนหมดอุ้ย
ครับ ดูมัน
เอ้ยลัดคิวต้นกล้า
โดนปืนระเบิดตัวเองตายคนดูคิดดูดิมันต้องขนาดไหน
โอ้ย โอ้ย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 
ระเบิดตัวเอง โอ้โห บึ้ม ตำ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  ปืนระเบิดดังบึ้มตำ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  เฮ้ย
อุ้ยผมจะตามติดต้นกล้าแล้วแหละเหลืออีกหนึ่งคิว
อุ้ย เอาแล้วว่ะ 1 คิวเลยครับ2 คิวครับ4 3
ว้า
โอ้โห
ต้นกล้า
ใช้ปืน
ทำทำไมอะ
ลูกซองเลย
เราก็เป็นอันดับหนึ่งได้ไหมเพื่อน
ไม่ใช่ค่ะคุณต้องหาคิวเองครับผม
มาเนี่ยล่อมันไงโดน
คุณจ้างผมไม่ได้
เก็บ3เอาดิ เก็บ4 มี
โอ้ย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  คุณลูกต้องเจอท่าไม้ตาย ท่า นกเหล็กสะบั้นยักษ์นะครับเมื่อกี้นะครับโปรที่ผมติดไปคือท่านกเหล็กสะบั้นยักษ์โอ้โห
ตอนนี้มันออกมาไม่ได้แล้วใช่ไหมคุณต้นกะ
มันออกมาแล้วมันออกมาข้างๆนู้นมันออกมาฝั่งนู้นมันออกมาโอ้โหโดนว่ะคุณดู
ช่วยให้แล้วต้นกล้าเอ้ยเอ้ยมันบุกจัดการให้แล้วหนึ่งอุ้ยได้เงิน โอ้ย ตามติด
ต้องได้เงินอยู่แล้วดิ
ตามติด
ติด
ตามติดผมอันดับหนึ่งครับ
กูเอาแล้ว
อันดับหนึ่งครับ มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ในฐานตัวหนึ่ง
ทำไม เอาทำไมผมลากมันแล้วมันไม่ขึ้นคิวให้อ่ะตอนนี้ขึ้นแล้ว ตอนนี้ครับ
อะไร
คิว 10 กับ 10,000
เอาเอา เอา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 ไอ้นั่นแอบเอาอะไรโดนสอยหลังเอา
อะไรคุณพูดอะไร ฟังไม่รู้เรื่องอะไรเอาเดินถอยหลังไอ้นั่นแอบไอ้นั่นแอบอะไร
ไอ้นั่นแอบผมกำลังจะยิงไอ้นั่นแอบอยู่ส่วนอยู่ไอ้สอยหลังก็มา
คืออะไร ไอ้สอยหลังก็มาเรียกไอ้สอยหลัง อ๋อจะแบบโอ้โหโดนปืนระเบิดตัวเองตายซะงั้น
อุ้ย อุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมช่วยผมด้วยอุ้ยฆ่าได้แล้วอุ้ยเหลือตัวนึงเรียบร้อยตายผมเป็นอันดับหนึ่ง
โอ้ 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 ปล่อยโดนเอง ปล่อยโดนไปโดนศัตรูแล้วก็โดนเองพอจะ
เรียบร้อยเก็บเก็บเก็บดูดิเก็บ 3เก็บ4เก็บ5เก็บ6ตัว
ทำไมมันโดนเยอะจัง
ไม่น่าพูดเยอะเลย
โอ้ โอ้คุณดูมันเอาหลังมันเล่นหลังผมมากมันยิงข้างเมื่อกี้เลยอ่ะมันยิงเข้าทะลุลำไส้
โอ้ยเอาเอาเอาไอ้ยา โอ้ยโอ้ยน้องโอ้ยไอ้น้องไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องไอ้น้อง
มาจากไหนมาจากไหน
โอ้ยไอ้น้องไอ้น้องเออไอ้สวยน้องไอ้พี่คิว โอ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง
อะไรบ้าง ลงไปใช้ เย้เย้
เฮ้ยต้นกล้าเราโดนบุกฐาน
เย้ จริงเหรอ
เออเราคิวหมดแล้วเพื่อนเราตึงจ้าอ้าตาย
กูจัดประหลัดบอก มันมีเลยเหรอมันมีแต่ผมจัดใช่ปะ
เออ
โอ้ย โอ้ยใช้ปืนหายากผมก็มีเอาดิผมก็มีแต่ผมใช้ปืนนี้
เอามา ไอ้นั่นอยู่ข้างบน
ตาย
ไอ้นั่นอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมไปหามัน มันตายแล้วเหรอโอ้ยตายก็ตาย
ขึ้นข้างบนไม่ได้นะโดน
โอ้ย
โอ้โดนมันยิงข้างหลังเลยอุ้ยแล้วมีแต่คนเก่งๆมีแต่คนโหดๆมีแต่คนแย่ๆครับยังครับ
โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ใครโอ้ยเรียบร้อยตายหนึ่งครับ
โอ้ใช่ อันนี้ครับผมเมื่อกี้ผม
โอ้ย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 ท่านผู้ชมท่านผู้ชมช่วยผมด้วยท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้ยเรียบร้อยตายโอ้ยโดน
อยากได้แบบคอส ต้องแลกค เดิมเลย
ต้นกล้าต้นกล้าขอคิวได้ไหม
โอ้ย ทำไมโอ้โห59อันดับหนึ่ง60คือแมชชีนนะครับผมคนนี้ครับแมชชีนอันดับหนึ่งส่วนผมอันดับสอง59นะคุณดู
ใช่ใช่แต่ที่เรารู้อ่ะคือเราไม่ต้องสนอันดับหนึ่งแล้วคือเราต้องขอให้เราชนะ
ไม่ถ้าเราต้องเอาธงเราต้องสับธงถึงวินาทีสุดท้ายถึงจะชนะ
ที่เอ้าตาย
เฮ้ยไปขโมยธงมันมา ไปขโมยธงมันมาโอ้แล้วมันค้างเลยตอนนี้เนี่ย
ก่อนอื่นผมตายอ่ะโอ้โหเพราะมัน
ได้ธงแล้วได้ธงแล้วโอ้ยได้ธงแล้วตายโอ้โหเป็นผู้ถือธงที่ไวที่สุดแล้วก็ เป็นผู้ถือธงที่เก่ง ไม่ใช่เหรอเป็นผู้ถือธงที่ไวที่สุด
โอ้ โอ้ ผมเหมือนกันโอ้
ไอ้ตัวธงมาในตัวธงคือเป้าหมายของเราโอ้โห ผู้ตายตลอดเลยคนดู
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการลูกโอ้ยไอ้นี่ใช้ปืน
ทีเดียวผมเลย
sniper จ่อหน้าเลยอ่ะ
ใช้ปืน sniper จ่อหน้า นี่มันใช้ปืนเดียวกันกับผมเลยไอ้เบคอนคนนั้นอ่ะมันแต่มันโอ้โหมัน
โอ้ ยพี่ ครูผมตายผมตายครับผมตายท่านผู้ชม
ยิงไวไวนั่นมันยิงไว ไอ้ตัวธงอยู่นั่นตัวธงอยู่นั่นคนดู
โอ้ยผมค้างผมค้างโอ้ยค้างค้างค้างโอ้ยโอ้ย
เห็นไหมตัวธงอยู่นั่นเราจะฆ่ามันได้ อุ้ย
โอ้ยค้าง
ตัวธง
พูดถึงตัวธงตายยากนะ
ตายแล้วตายแล้วฆ่าตัวธงได้แล้วแต่เราตายแล้วเฮ้ยมีคนได้ธง
อู้
ฝั่งใครได้ธงวะเนี่ย
ต้นก็ อย่างน้อยกูก็ได้เป็นอันดับสองอะวะ
โอ้ คนสุดแล้วโอ้ my god ผมได้หมุนเปียบ หนึ่งครั้งนะฆ่า70คน
ที่รู้ๆว่าผมได้เงินยังดีกว่าเลย
เออได้ครั้งเพื่อคนดู ปั๊บเรามาดูกันเราเอาอันนี้ดีกว่านะเฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่ามันเป็นแบบบุกกันนะ ดีมันดีเป็น
ผมกินน้ำก่อนนะผู้ชม
ฝั่งกลาง ไม่กินก็ไปกินน้ำนะก็มาฟังผมพูดกันนะมาดู ผมจะกินได้สามครั้งแหละ
เอาตรงนะผมซื้อได้ทุกปืนเลยเนี่ย
ได้
เนี่ยนะผมซื้อได้ทุกปืนเลยเนี่ยแล้วผู้ชมเห็นไหม
ขอดีๆขอดีๆขอดีๆ
เหลือแค่ปืนที่มันล็อกอะ
นี่ โอ้
โอ้ อะไรอะอยู่ๆเกิดมาโดนเลยอะ
เนี่ยดูมันดิ ดูดิดูเกมดิอะไรไม่รู้เอาแต่เกลือทั้งนั้น เกลือทั้งนั้นเลยคนดูเอ้ย
คนดูผมอยากจะบอกนะ
ต้องการ skin ปืนที่แบบเกลือ
เป๊ะเป๊ะ ของอันดับสองดีกว่าอันดับหนึ่ง
แต่ผมได้หมุน spin ฟรีนะผมได้สุ่มเลยนะ
สุ่มก็ดวงดี
อะไร ไม่ต้องไปสนใจนะ
สุ่มก็ดวงไม่ดีอ่ะ
แต่เราอยู่คนละทีมกับแมชชีนนะครับนี่คือประเด็นสำคัญก็สวยดิพี่
สวยดีสวยดีเอ้าตุยหลังทำไมอ่ะ
ทีมได้เป็น
ตาต้นกล้า ต้นกล้าต้นกล้า
วันที่คุณอยู่คนละทีมกับผม ผมก็ชอบใช้วิธีนี้กับผม
ต้นกา นี่ดับแบบรัว
เอาแล้วเดี๋ยวผมจะไปตามท่อระบายน้ำ ไอ้แม่ โอ้ ไอ้แม่
เรียบร้อยต้น
โอ้ ไอ้แม่
เพื่อนผมดีกว่าต้นกล้า
ช่วยไม่ได้ค่ะผมเองนะ
ช่วยไม่ได้ค่ะหนูเองเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ได้เลย
รัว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 ยิงยิงรัวรัวอาหารมาเต็มเลยฮะอาหารโอ้
อาหารเหรอ โอ้โหพวกคุณเต็มจุดเกิดเลยอ่ะอันนี้เพื่อนคุณเต็มจุดเกิดเลยอ่ะ แสดงว่าเพื่อนผมโดนเพื่อนผมฆ่าเยอะ
โดนฆ่าเยอะอะไรคุณดูคิวก่อน
ก็ใช่ไงแต่เพื่อนคุณตายเต็มจุดเกิดเลยไง
เพื่อนผม AFK อยากจะบอกให้
อันนี้ ถ้าเพื่อนตายเต็มจุดเกิดขึ้นมา
เรียบร้อย
โทษที โทษทีนะพวกผมไม่มีตาโทษทีนะ
ใช่ใช่กระสุนไม่มีลูกกระตา กระสุนยิงได้ตลอดเวลา กระสุนไม่มีลูกกระตา
คนดูแหลกมากเลยอ่ะผมแหลกอ่ะคนเนี้ย
กระสุนไม่มีลูกกระตาแหลกเหมือนกันตอนเนี้ยไม่รู้จะทำไงดีอ่ะโอ้ย
เราปิง
จะเกิดโอ้ ฆ่าเบคอนเรียบร้อยเบคอนตายผมคิวเยอะที่สุดในโลกครับตอนนี้เอ้ยไอ้นิวเข้ามาไอ้นิวโอ้ย
ตาย เรียบร้อยเรียบร้อย เนี่ยเพื่อนผมชื่อว่านิวนะผมแต่ผมตั้งชื่อว่านิวแอนดรอยนะเอาเข้ามานะคน
ผมตั้งชื่อนิวว่าเตียบ
คุณหรือเปล่าเตี้ยวนิว
อะไร แล้วผมตัวสูง
โทษทีนะครับกระสุนไม่มีตา
ได้กระสุนไม่มีลูกกระตา
โทษทีนะครับกระสุนไม่มีตา
ไอ้ก้าหันหลังมาดิหันหลังมาจาน
ผมจบแล้วเข้าไม่ได้
<laughs> จ่อหลังเลยเอาดิ
ไอ้นิวโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยเป็นคนมีเพื่อนนิวเพื่อนผมนะครับก็จะเป็นแบบ คนที่ไม่มีรอยสักไอ้คนที่ ตัวละครถอดเสื้อนะครับใส่กล้าม
มาดิตุยหลังไอ้ก้าเอาดิ
มีรอยสัก โอ้ยเป็นการแก้แค้นที่โหดที่สุดในโลก
มาดิมาดิ
โอ้ ย
ยิงจ่อหน้าจุดเกิดอะเอาดิ <laughs>
แต่ว่าจะเปิดไม่ได้แล้วครับ
ผมได้คิวรัวๆ35
ทีครับ
คิวอะจริงจัง
ตอนนี้ผมกรี๊ดแล้วคนดู
ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะ
ดังมากดังมากดังมาก
เฮ้ย
ไม่ได้หัวเราะเลย
หนึ่งก็เปล่าอย่า
ตายเพราะโดนตัวเองเฉยเลยอะไรวะคนอะไรโง่ขนาดนี้
แต่แน่อย่าผมขอแนะนำนะอย่าซื้อปืนต้นกล้าหันมาซื้อปืนผม
ไม่ชื่อทีมเซเว่น อะไรเสียงแมททีนขำแบบฮ่าน่ะ
ไม่รู้ว่าผมเห็นไอ้นิวกำลังยิงคนอยู่เอ้ยเอ้ยเบคอนเบคอนยิงรัวๆกระสุนไม่มีลูกกระตาไป reload กระสุนแป๊บ
ตอนนี้ต้องระวังนะคนดูไอ้พวกนี้มันเหลี่ยม จะเข้า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดไปไปไปเพื่อนเพื่อนลุยลุยลุยดักหลังมันดักหลังมันสวย
เหลี่ยมยิง โอ้โดนเพนบอลนะคนดูไม่น่าเชื่อเพนบอลก็เอาเราตายได้
มาดิ
จาไข่มางูล่าใคร จาขยกงูล่าใคร เป็นไง เล่นคิวเรื่อยๆเลย เก่งเปล่า
ได้คิวเรื่อยๆเหมือนกันครับโอ้ยมาดิมาดิไอ้นิวสู้เออตุ๋ยหลัง
ระเบิดระเบิด โอ้ โอ้ยิงทีละนัดแบบนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะตายแต่ก็ตายเฉยสงสัยปืนแหละ
โอ้อย่างชอบเลย2 รุม 1อ่ะมาดิ อย่างชอบเลยอย่างชอบเลยอย่างชอบเลยด้วยอย่างชอบเลยออกมาดิก้าแน่จริงอ่ะ
เป็นไงโดนเลยโดน เมื่อกี้ M1911 โคตรเท่อะเมื่อกี้ M1911 โคตรเท่อะไม่ได้
ไม่แน่ดีกว่าอ้าว
ไอ้แม็กโดนแล้วทุกคนไอ้แม็กโดน
ไอ้ก้ามึงเอาดีใช่ไหมกูจะล้างแค้นแบบการที่ไม่มีวัน
ล้างแค้นแบบสะสมเลยนะแม็กระวังนะแก
นั่นน่ะ ล้าง
เพื่อนคุณจะโดนแทนด้วยคุณไม่ได้โดนหรอกเพื่อนคุณอาจจะโดน
ฆ่าเพื่อนไอ้ก้าและแบบชิวๆเพื่อนกล้าไก่มา
คิวด้วยนะคิวด้วยนะ
คิวอะไรคิวอะไรไม่ยิงเอ้าทำไมไม่ยิงผมอ่ะเป็นไรอ่ะอ้าวตาย
อ้าวนิวได้นะน้องนิวนะครับวันนี้นิวไม่ได้มาโทรกับเรานะ วันนี้นิวไม่ได้มาโทรกับเราแต่ว่านิวเคยไอ้นิว วันนิวเคยออกช่องแล้วนี่หว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้แหละนิวก็จะ ได้มาแล้ว ทุกคน
ตอนนี้ผมเป็นอันดับหนึ่งแบบชิวๆครับไม่มีใครสามารถล้มผมได้
เอาแล้วดู จะอ้าวเข้าข้างๆไม่ได้ โอ้ ไม่ใช่เลเซอร์อะ แล้วใครมันจะไปเอาชนะได้วะ
เลเซอร์เหรอเลเซอร์ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเขาจะเอาไอ้ก้าเราอยู่ข้างหลังเองก็ไม่เห็นเหรอ ไม่ได้ไม่
ได้เลย ตอนนี้ทุกคนผมเล่นจนเหงื่อแตกแล้วตอนนี้
เหมือนกัน
โอ้ยไม่ใช่ปืนเลเซอร์
ที่ผมไหลแล้วเอาตรงๆ
แล้วปืนผมกระสุนหายไปไหนมันลืมชักกระสุนนี่หว่า ไอ้แม่คนนี้
โดนจ่อ
นี่มันใครกันแน่เนี่ย เอ้าทำไมปืนคนดูปืนยิงไม่ออกอ่ะ โอ้ย โดนละ ทุกคนเตรียมตัวตายได้เลยระเบิด
ใครที่จะแพ้นะตาเนี้ยอยู่หลังจ้าอยู่ข้างหลัง
โอเคมันไม่ระเบิด มันมาจากไหนกันแน่คนดูมันขยันกันนะ
ขยันมาใช่ไหมเดี๋ยวมาให้เป็นปีเลยเป็นชาติเลยเอาดิ มาทุกปีครับวันเกิดใครไม่รู้
อ้าว อ้าว อ้าวผมปิดที่ไวนิวได้แล้วคนดู
ตอนนี้ขอให้เป็นอันดับสองก็พอละแพ้แก้แค้นต้นกล้าตุ๋ยหลังต้นกล้าตลอด
ใช้มันมานานแล้ว
นี่ยิงยิงยิง
โอ้ยอยู่เป็นสิบ มันอยู่เป็นสิบเลยอ่ะ
ยิงยิงยิงไปหน่อยยิงยิงโดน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 
โอ้ยมันอยู่ กันเป็นสิบ
โดนอย่ายิง
โอ้โหร้อยหกเลยคุณดู แล้วผมเราก็คลิปนี้ก็จะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด ใครแล้วอะไรต่อวะ กด
กดไลค์
กระดิ่ง กดไลค์ไปแล้วกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดแชร์ด้วย มีกดแชร์ด้วย
กดแชร์คืออะไรวะ
โอ้โหพูดไปแล้วนะอย่าลืมกดนะครับอย่าลืมกด ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมไป
อ๋อ ต้นกล้ารู้แล้วว่าคำว่าแชร์คืออะไรหมายถึงพิมพ์อ่ะ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อนผมด้วยนะครับผมช่อง Machine.Winner ใช่ปะ
ใช่
โอเคครับผม
เฮ้ยต้นกล้าซื้อมีดใหม่ได้แล้ว
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ต้นกล้าซื้อมีดใหม่ได้แล้วถึงจะ
เราซื้อมีดหมดแล้วนะอันไหนที่เป็นบรรดามีดเราซื้อหมดแล้วเหลืออันเดียว
ไอ้กล้าโกงนี่หว่า
โอ้โหเราเล่นมาก่อนในอีกไอ้แนทโกงเลย
โกงไอ้โคตรโกงเลยมหาเทพโกง มหาโกง
เราไปตัดคลิปไว้
เฮ้
แต่
เอ้าท่านผู้ชมผมลืม ไอ้ก้าเราลืมออกคลิป
อ้าวโอเค
โอเคไหนท่านผู้ชมก็ดูเบื้องหลังแล้วผมปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย